คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม เวลาจะส่งพัสดุให้ลูกค้าต้องมานั่งเขียนชื่อที่อยู่ของลูกค้า บางครั้งออเดอร์เยอะส่งของไม่ทัน หรือเอกสารหายสินค้าปนกัน แม้แต่คลังสินค้าก็ไม่เป็นระบบ เวลาจะหาของทีก็ต้องเปิดหาทีละกล่อง ปัญหาง่ายๆแต่เสียเวลามากมาย ทั้งที่จริงแล้วมีของเล็กๆที่ช่วยให้ทุกอย่างเป็นระบบได้แบบมืออาชีพ ใช้งานง่ายนั่นก็คือ สติกเกอร์บาร์โค้ด สติกเกอร์บาร์โค้ดคือสติกเกอร์แบบมีกาวในตัว ที่สามารถพิมพ์ข้อมูลลงไปได้ เช่นชื่อที่อยู่ ชื่อสินค้ารหัสสินค้า เลขทรัพย์สินหรือแม้แต่บาร์โค้ด หลังจากพิมพ์เสร็จก็แค่ลอกแล้วแปะ ใช้ง่ายมากไม่ต้องใช้เทป ไม่ต้องเขียนเองให้ปวดมือ สำหรับใครที่ขายของออนไลน์อยู่ทุกวัน ไม่ต้องเขียนมือไม่ต้องกลัวสะกดผิด การพิมพ์ชื่อและที่อยู่ของลูกค้าใส่บนสติกเกอร์บาร์โค้ดแล้วแปะลงกล่องพัสดุช่วยให้การแพ็คของง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า สำหรับร้านค้า แค่มีสติกเกอร์บาร์โค้ดคุณสามารถติดรหัสสินค้า ราคาหรือชื่อสินค้าไว้บนกล่องได้ทันที ช่วยให้แคชเชียร์สแกนเร็วขึ้น ลดความผิดพลาด และดูเป็นร้านมืออาชีพมากขึ้น ในออฟฟิศก็ใช้ได้เหมือนกัน จะติดบนแฟ้มเอกสารเครื่องใช้สำนักงานหรือทรัพย์สินบริษัท เพื่อเช็คตรวจสอบหรือลงทะเบียนครุภัณฑ์ก็ทำได้ง่ายมาก เวลามีการตรวจสอบหรือย้ายของ แค่สแกนก็รู้เลยว่านี่คือของใครอยู่แผนกไหน คลังสินค้า บอกเลยว่าขาดไม่ได้ สติกเกอร์บาร์โค้ดช่วยให้คุณระบุของแต่ละกล่องได้ชัดเจน ทั้งวันผลิตรุ่นสินค้าจุดหมายปลายทาง ระบบจัดเก็บจะเป๊ะทันที ลดความผิดพลาด ช่วยให้งานคลังลื่นไหล เหมือนมีมือขวาเพิ่มอีกคน เปรียบเทียบกันชัดๆ ระหว่าง กระดาษธรรมดาและสติกเกอร์บาร์โค้ด กระดาษธรรมดาต้องใช้เทปติดไม่ทนต่อความชื้น ใช้เวลาตัดและแปะนาน สแกนบางครั้งไม่ชัด ส่วนสติกเกอร์บาร์โค้ดไม่ต้องใช้เทปติด ติดแน่นทนความชื้น พิมพ์แล้วแปะได้เลย ชัดเจนสแกนง่าย เห็นไหมล่ะคะ แค่เปลี่ยนจากกระดาษธรรมดา มาใช้สติกเกอร์บาร์โค้ดก็ช่วยให้ธุรกิจดูดีขึ้น และทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าพี่ๆสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสติกเกอร์บาร์โค้ดไปใช้ในธุรกิจอย่ารอช้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สี่ สี่ ถึง ห้าศูนย์ หรือแอดไลน์ ไอ ดี แอท แอล เอ บี อี แอล โอ เอ็น อี หรือสแกน คิว อาร์ Code มาคุยกับน้องลูกหมูได้นะคะ วันนี้น้องลูกหมูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ